เฮ้ยพวกกระปูทั้งหลายตอบกูหน่อยไอ้สัตว์ กระปูเฮ้ยมึงวิ่งตามหลังกูพี่มึงอย่าวิ่งนำหน้าไอ้เหี้ยแม่งเสียชื่อนี่มันเอาหุ่นออกตรงเนี้ย
มาขอเลย
ไม่ตรงเดี๋ยวมันจะหนี
เอาไว้เอา
เอ้ยมึงคอยดูนะไอ้พวกกระปูทั้งหลาย เดี๋ยวกูกระโดดยิงให้มึงดูไอ้สัตว์มึงเห็นเปล่าอีสาวน้อยขอยัดตูดหน่อยดิ ไอ้อีสาว เฮ้ย ได้ยินกูเปล่า
เออเดี๋ยว
เฮ้ยได้ยินเลยขอยัดตูดหน่อยดิไอ้สัตว์ เฮ้ย
เจอ
เดี๋ยวกูดอกกุหลาบตุ้มโบงเลยมึงคอยดูนะ
เอาเลย
หรือไม่เอา
ถ่ายรูปไอ้สัตว์ถ่ายรูปอุ้ยกูหล่อใช่ไหมเหี้ย ฟิล์มอย่าวิ่งไปดิ รอกูด้วยเฮ้ยกูกำลังไปอยู่ เฮ้ยเห็นไหม
ไปร่อง
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
เขาเลย ไปตำอ้าไปตำโบงไอ้เดี๋ยวนี่
First blood.
เฮ้ยเห็นไหมกูไม่ต้องทำอะไรกูก็ชนะแล้ว มึงดูเอา มันอยู่แน่
นี่
มันอยู่แน่
นะ
อ๋อนี่มันตายยัง
แบนแบนไม่นี่
มันตายไหมยัง
เอาไปลำ
Double kill.
เห็นไหมไอสัตว์กูไม่ต้องใช้ปืนยิงกูก็ชนะแล้วไอ้เหี้ยงดูเอา กูใช้แค่ตีนวิ่งก็พอแล้วไอสัตว์ มึงคอยดูรอบต่อไปนะกูกระโดดวิ่งให้มึงดู
กันดูบิ๊กมั้ง
เอาปืนนั้นเลยเดี๋ยว
เอาปืน MP40
เออเราเล่น
ไม่ต้องจ่ายเลยเรื่อยๆ
เป็นว่า
เธอเขาเล่นน้อยหนึ่งเขาเล่นน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวดิ เราเล่นให้มุกกระปูเลยอ่ะคนตีก็เล่นแบบนี้ พวกกระปูทั้งหลายเฮ้ยน้องดูพี่นะน้อง โอเคไหมเสื้อทอง
โอใจไหม
พี่อีสาวน้อยอยู่ไหนเนี่ย ที่หัวกูทำที่ไม่ชิบไอ้วะไอ้ทำที่ไม่จะนาน กูอยากรู้ไอ้สัตว์ เห็นไหมมึงโดนยิงแล้วไอ้สัตว์มึงกระดันมึงออกไป มึงดูกูเดินมาไอ้เหี้ยมันหนีมันแล้ว นั่นนะ โอ้โหกระปูอย่างไร
First blood.
ไอ้ กับกูขายไง มึงไหนมันกูนี่ดักหน้าตั้งแต่ตอนนี้มันมาตั้งแต่ยิงบงมาเลย เฮ้ยน้องๆดูพี่เล่นนะกูอยากยิงกันได้สักตัวขัน
เล่นตายเดียว ไอ้คนเล่นเหลือเสือได้
นี่แม่มีวอกเลย
เป็นไงอ่ะ
เอสเอสหมักกันนะ
เป็นไงอ่ะ
ตัวจริง แต่เราเพิ่งเห็นอันเด่นนะตอนนี้เขาเรียกยังไม่ตายตัวนี้ตายเร็ว ไม่หรอกอันตรายเก๋เลย
เดี๋ยวกูไปยึดปืนออก
นี่ดูกันแล้ว
แต่เป็นไง
ก็เพิ่งเล่นมานี่
เฮ้ยเหี้ยอะไร
อ้าวมาตายวง
เออไอ้โบ้ยันแม่อีตู้มึงยิงกู มึงเลยกูระดับบดุมอาจารย์มึงเห็นยิงกูมึงก็ตายเลย
ซื้อมาแล้วมันเพื่อน
ใจเป็นนั่นเนี่ย
ทำก็แบบนี้ไม่เข้าใจนะ เข้าใจไหม
คนนู้นเราเด้อเราแต่งอ่ะก็ว่า
เข้าใจไหม หลักเลยนะ
ใช่ พี่นี่เอาปืนนั้นเอาไม่ได้ที่เลยเอาปืนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึกก็อย่าซื้อเลยตึกก็เก็บเลยตากัน
คือเลอะเอาเนี่ย
ตกเป็นไม่ไม่
เอา เล่นเราคนมีไอ้มุกกับปูนี่เดี๋ยวก็เล่น
ทุกคนเรามารับจ็อบต่อกันนะ มา ดูนะ ไอ้พวก เย็ดแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
First blood. Double kill.
เนาะแต่เราไปเลย
เอาเดี๋ยว
เลยตรงนี้ มือพอมือแล้ว เดี๋ยวไม่ตอนมือ
เดี๋ยวมาอู้เหรอเนี่ยแม่งอู้อู้
เอาเล่นไปตา
เฮ้ย ไอ้น้องดูพี่นะไอ้น้อง ไม่มีใครเล่นกับกูเลยพวกมึงไม่มีปากเลยสัตว์แม่ให้กูพูดอยู่คนเดียวเย็ดแม่งเลยสัตว์ แล้วมูนี่กูว่าไม่มีประหัตแน่นอนจริงเลย ไอ้เสื้อทอง เสื้อทอง ได้ยินกูเปล่า ไอ้สัตว์วิ่งหนีกูไอ้เหี้ยกูยิงแม่งเลย เฮ้ยมึงมาดวลหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าไอ้เสื้อทอง เดี๋ยวกูตามหลังมึงแล้วมึงขึ้นโกงกูด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดดยิงแล้วไอ้สัตว์กูฟาวอะเห็นไหมกูบอกแล้วมึงยิงไม่เชื่อ แล้วมึงช่วยกูด้วยดิเออ
เบลนะอู้เที่ยงเบลว่ะ
กูตอบเมียกูเมื่อกี้ที่กูเงียบไปสัตว์ กูตอบเมียกูพวกมึง
มีการมาบอกเพื่อนก็กันแล้ว
แล้วมึงโง่ทำไม
เอ้าเหลา
First blood.
เอ้า
เอาวันนะเต้น
ไอเสื้อทองเนี่ยกูบอกเลยอย่ารักนะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปซ้อมเมียกูแป๊บนึง แต่ มึงให้กูเล่นในตัวทับกูเล่น
ไงเดี๋ยวเล่นไอ้เพชร นักเรียว
เลยเป็นไรไงวะ
เล่นใหญ่ใจ เล่นไงก็จริงเลยเล่นใหญ่เอาไปว่า
รักก็ไม่
มันเอาไปจะพามาตัวนี้โจ๊ก
โอเคเล่นก่อนดิเล่น อืม
ก็ดู ก็กดได้มาว่าไง ก็ไปกดอ่านได้ก่อน ไม่รู้เรื่อง
Double kill.
สองแล้ว
Ace.
อุ้ยริวริว ดอลลาร์เหรอที่ว่า
ใช่นี่
สวัสดีดอร่า
มันโดนตาผู้ชายไงวะ
อะไรอะ
เนี่ย
ทำไมไม่ได้ยินอ่ะเดน
มัน
ตั้งเลย ไม่อย่างเธอ เธอรู้ตัวตายผู้ชายผู้ชายตายมันอะไรดิ ไหนที่
เดี๋ยวดูนี่ก่อน เย็ดแม่แล้วมันแม่เลยนะ เนี่ยว่าน้ำยุ่มันเล่า
ไหนที่
ไอ้ย อ๋อล้าน นาก็
เดินปิดไอเดินปิดไอ้นั่นที่ห้องเดนนั้น ปีดำลมนึ่งคนเลย
มึงไปนี่ลึกไหมวะ
เดินมาด้วยที่ ตรงปีนลมนึ่งคนเร็ว
มันไม่เล่นกูก็ไม่เล่นกับมัน
First blood.
Double kill.